คุณจะรอให้อะไรเกิดขึ้นก่อนระหว่าง halving ราคาวิ่งหรือคุณจะยืนอยู่นิ่งๆ สวัสดีครับผมสมฤกษ์ชัยศิริมหามรกตนะครับหรือโค้ชลักนะครับแอดมินเพจนักลงทุนคริปโตหรือ YouTube Channel GoodLuck CryptoInvestor นะครับ Bitcoin Halving พอ Halving แล้วราคามันจะวิ่งหรือจะยืนนิ่งอยู่บนดอยในโลกของ Cryptocurrency ครับทุกๆสิบนาทีครับมันจะมี Bitcoin เกิดขึ้นใหม่สิบนาทีละ สิบสองจุดห้า บี ที ซี แต่ Bitcoin Halving ครับมันจะทำให้ปริมาณที่ถูกสร้างขึ้นลดลงเหลือ หกจุดสาม บี ที ซี แล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับเรา มันทำให้เกิดขึ้นอะไรยังไงบ้าง ซึ่งกระบวนการต่างๆเหล่านี้ถ้าเป็นเงินกระดาษที่เราใช้ รัฐบาลจะพิมพ์เงินหรือจะเอาเงินออกจากระบบเราก็ไม่ได้สนใจเราก็ไม่ได้รับรู้เรื่อง แต่พอมันเป็นตลาด Bitcoin ตลาด Cryptocurrency หรือตลาดที่เป็น decentralized กระจายศูนย์ ไม่มีใครเป็นเจ้าของคนใดคนหนึ่ง ไม่มีรัฐบาลเป็นเจ้าของ พอรัฐบาลไม่ได้เป็นเจ้าของเงินตรารัฐบาลไม่ได้เป็นคนควบคุมเงินตราปุ๊บทีนี้แหละเมื่อเราเป็นเจ้าของร่วมด้วยในเงินนี้เราเลยจำเป็นจะต้องรู้ว่าแล้ว Bitcoin Halving หรือการที่เงินของเราถูกผลิตน้อยลงมันจะส่งผลยังไงบ้างผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนผมราคาของ Bitcoin ครับมันขึ้นอยู่กับสองคำคือ Supply ปริมาณที่มีและ Demand คือปริมาณที่ใช้เราจะให้ดูเรื่องนี้มีชายหนุ่มอยู่สองคนคนแรกชื่อนายมีนายมีเป็นนักวิ่งนักวิ่งที่วิ่งเก่งมากเลยจะมีแรงเพิ่มขึ้นทุกๆสิบนาที สิบสองจุดห้า หน่วยคนที่สองครับชื่อว่านายใช้นายใช้ก็เพิ่มตามปริมาณของคนที่อยากจะใช้แรงจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ประเด็นสำคัญคือผลลัพธ์ของนายมีกับนายใช้จะเมื่อวิ่งแข่งกันครับเมื่อนายมีกับนายใช้วิ่งแข่งกันทุกๆครั้งที่นายใช้วิ่งชนะนายมี ราคาของ Bitcoin จะเพิ่มสูงขึ้นผมกำลังสื่อสารว่าอะไร เมื่อนายใช้เมื่อคนใช้ Bitcoin เยอะมากขึ้น และการมีของ Bitcoin มีแรงลดลงเรื่อยๆมันแปลว่าอนาคตของ Bitcoin ครับ เมื่อคนใช้ยังเพิ่มสูงขึ้นและปริมาณที่ผลิตผลิตน้อยลงราคาก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆผมอยากให้ดูตัวเลขวันนี้มาพูดเรื่อง Bitcoin Halving นะครับอย่างที่บอกไปเมื่อกี้คือจาก สิบสองจุดห้า จนเหลือ หกจุดสาม บี ที ซี ต่อสิบนาทีทุกๆสี่ปีปริมาณผลิตของ Bitcoin หรือนายมีเนี่ยจะมีแรงลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆแต่อยากให้ดูว่านายใช้มีแรงเป็นยังไง นายใช้ครับปริมาณการใช้ของ Bitcoin ครับใช้ในการโอนถ่ายมูลค่าถ้าเราไม่นับตอนปี สองพันสิบแปด ที่มันไฮป์กันมากที่มันแบบตื่นเต้นกันมากเรื่อง ไอ ซี โอ ปีนั้นคือกระโดดพุ่งขึ้นไปปริมาณโดยเฉลี่ยครับการใช้ Bitcoin ในการโอนเงินสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทิศทางมันมันค่อนข้างไขว้กันอย่างชัดเจนระหว่างที่ปริมาณการมีแรงมันน้อยลงแต่ปริมาณการใช้เพิ่มมากขึ้น ผลิตน้อยแต่ใช้เยอะ แปลว่าราคาส่วนใหญ่ก็มีโอกาสที่จะสูงมากขึ้นอย่างแน่นอน ทีนี้สิ่งที่ผมอยากให้เห็นคือ แล้วเมื่อไหร่ล่ะที่มันจะเกิด Halving เว็บไซต์นี้เลยครับ Bitcoin Block Half นะครับ Bitcoin Block Half ให้คุณเข้าไปดูได้ Bitcoin Block Half จะคอยนับถอยหลัง ซึ่งจากวันนี้วันนี้วันที่ หนึ่ง พฤษภาเหลืออีกไม่ถึง สอง สัปดาห์แล้ว อีกแค่ สิบ กว่าวัน ปริมาณการผลิต Bitcoin ก็จะลดลงครึ่งหนึ่ง แต่มาส่วนที่ทุกคนอยากรู้กัน แล้วราคามันจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะให้ดูเรื่องนี้ อันนี้โดย Bloomberg นะครับ Halving ครั้งแรกนะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบแปดจุดสอง เหรียญ ผมให้ดูจุดนี้ ภายใน หนึ่ง ปี มูลค่าเติบโตขึ้นไปจนจุดสูงสุดคือประมาณ แปดสิบ เท่า แปดสิบ เท่า แปดพัน กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วพอ Halving ครั้งที่สอง ปี สองพันสิบหก มูลค่าขึ้นไปครับ ราคาขึ้นไปครับ สองพันแปดร้อยแปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ ยี่สิบแปด เท่า คำถามสำคัญคือ Halving ครั้งนี้จะเท่าไหร่ ในเมื่อการ Halving ครั้งแรกทำให้ราคาขึ้น แปดสิบ เท่า จาก สิบ กว่าเหรียญขึ้นไป แปด แปดร้อย กว่าเหรียญ และครั้งที่สองจาก ห้าหกร้อย เหรียญขึ้นไปอยู่ประมาณ สองหมื่น แน่นอนครับว่าถ้าคุณดูกราฟอัตราการเติบโตของมันมันมันค่อยๆแบบโค้งลงโค้งลง ถ้าให้คิดดูกันแบบแย่แย่ worst case ที่สุดเลย ราคาจะไปอยู่ที่ไหน ให้ดูกราฟอีกทีครั้งแรกโต แปดสิบ เท่าใช่ไหม ครั้งที่สองโตประมาณ ยี่สิบ กว่าเท่า คิดแบบ linear คิดแบบเป็นเส้นตรงเลย กราฟแบบลอการิทึมใช่ไหมตีเป็นเส้นตรง ก็ประมาณนี้ อยู่ประมาณนี้ ผมไม่ได้บอกว่าราคามันจะไปอยู่ที่นั่นอย่างแน่นอน แต่โอกาสมีความเป็นไปได้สูงมาก คำถามสำคัญคือ ราคาที่คุณจะซื้อมันราคาเท่าไหร่ ราคาที่คุณตัดสินใจเริ่มเข้าซื้อตอนนี้มันราคาเท่าไหร่ แล้วมันจะคุ้มค่าเสี่ยงไหมระหว่างอัตราผลกำไรกับอัตราการขาด อีกคำถามหนึ่งที่ถามบ่อยคือ แล้ว Bitcoin ที่เราถือล่ะ จะมีอะไรเกิดขึ้นไหม แน่นอนมันไม่ได้สูญสลาย มันไม่ได้ถูกลดทอนขึ้นครึ่งหนึ่ง คุณซื้อไปหนึ่ง Bitcoin หลัง halving คุณก็จะยังมีหนึ่ง Bitcoin อยู่เสมอ วันนี้สิ่งที่ผมต้องการสื่อสารคือหลัง Bitcoin Halving มันเป็นเหมือนโอกาส โอกาสทางเศรษฐกิจที่คุณประเมินได้ โอกาสการลงทุนที่มันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน คำถามสำคัญคือมันจะไปอย่างไร แล้วคุณจะรอให้อะไรเกิดขึ้นก่อน ระหว่าง halving ราคาวิ่ง หรือคุณจะยืนอยู่นิ่งๆ หวังว่าที่ผมพูดมาจะทำให้คุณได้เห็นว่าทำไมโลกของ Cryptocurrency หรือโลกการลงทุนใน Bitcoin มันถึงน่าสนใจ มันถึงหอมหวาน มันถึงดึงมันถึงดึงดูดคน เพราะการลงทุนที่ดีคือการเลือกเส้นทางที่ทำกำไรได้อย่างแน่นอน วันนี้คุณจะซื้อหรือคุณจะรออยู่นิ่งๆ มันคือของคุณทั้งหมด บอกว่าราคามันขึ้นมาวันก่อนขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้วมันจะขึ้นไปต่อไหม ผมบอกได้เลยมีโอกาสขึ้นแล้วก็มีโอกาสลง ถ้ามันไม่ขึ้นมันจะลง ถ้ามันไม่ลงมันจะขึ้น เอาพูดอย่างนี้กวนนี่วะ <laughs> แต่บอกอย่างหนึ่งคือ ถ้าลงคำถามสำคัญคือ มันลงแล้วมันจะลงเท่าไหร่ คุณประเมินได้ไหม ถ้าประเมินไม่ได้ลองใช้ TechnicalAnalysis เข้าไปประกอบ ลองใช้การวิเคราะห์กราฟเข้าไปประกอบ จะทำให้คุณรู้ได้ แต่ถ้าใครวิเคราะห์กราฟไม่เป็น ต้องการรู้ว่าพื้นฐานว่าจะวิเคราะห์ประเมินได้ยังไง ถ้าดูกราฟแบบเร็วๆดูคร่าวๆ ตอนนี้ หกพัน เหรียญซื้อได้ทุกราคา เราวิเคราะห์เพื่อเป็นการเรียนรู้การทฤษฎี ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน คุณต้องประเมินความเสี่ยงประเมินการลงทุนของคุณเสมอ ถ้าพูดเรื่องนี้สัก สามสี่ ปีก่อน ก็จะบอกว่าคุณคุณมาพูดอะไรก็ไม่รู้ คุณมาเหมือนเติมเงินเกม แต่ยุคนี้ผ่านมาแค่สามปี สิ่งที่ผมพูดกับสามปีก่อนเหมือนเดิมทุกประการ Bitcoin จะเติบโต และคนที่ไม่รู้ คนที่ไม่ได้เรียนรู้มัน ก็จะต้องตกขบวนรถเหล่านี้ไป มาให้เหตุผลประมาณนี้ เพราะว่าประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศที่ support Cryptocurrency ได้ค่อนข้างดีมากๆ ก้าวล้ำใน Southeast Asia ค่อนข้างเยอะ ถ้าใครมีคำถามอะไรอย่าลืมนะครับ พิมพ์พิมพ์ Q หรือคอมเมนต์ไว้ หรือ inbox มานะครับ สุดท้ายนี้ครับ เงินอยู่ในกระเป๋าคุณครับ คุณจะลงทุนหรือคุณจะอยู่นิ่งๆ มันสิทธิ์ของคุณ ทุกๆการลงทุนคือการซื้อเวลาให้กับคนที่คุณรักฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ใน Channel YouTube GoodLuck CryptoInvestor ด้วยนะครับ ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ